สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel ทุกคนมีเรื่องมาอีกแล้ว ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เป็นพี่น้องฝั่งลาวของเรานี่เองนะครับทุกคนนะ นี่ครับมีเพจเพจหนึ่งทางสปปลาวนะครับ ทุกคนเขาได้ออกมาคัดค้านหมอลำ เรื่องของหมอลำนะครับ เรื่องของหมอลำไม่มีใครที่ไม่รู้จักหมอลำนะ ผมเอง สามสิบ กว่าปีนะ หมอลำเนี่ยดูมาตั้งแต่เด็กจนโตนะครับทุกคน แต่ไม่น่าเชื่อว่า <laughs> มันจะเกิดเรื่องแบบนี้ เอาจริงๆเลยประเทศไทยเนี่ยไม่อยากจะขัดแย้ง ประเทศไทยคนไทยไม่อยากจะขัดแย้งกับสปปลาวเลยนะครับทุกคนนะ ไม่อยากจะขัดแย้งเลย แต่ก็ได้มีบางกลุ่มนะครับ บางส่วนเท่านั้นของสปปลาวเนี่ยอยากจะสร้าง อยากจะปั่นข่าว อยากจะสร้างให้ลาวกับไทยเนี่ยมันเกิดความขัดแย้งกัน เพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับ อย่างเช่นเพจนี้ครับเขาบอกว่าเป็นเพจใหญ่ด้วยนะนี่ครับ เพจใหญ่ฝั่งลาวนะครับ มีชื่อด้วยนะครับ ทุกคนลองไปดูนะครับ เพจใหญ่ฝั่งลาว ชื่อ ลาว Culture and Art นะครับ ศิลปะและวัฒนธรรมลาวนะ เขาได้ออกมาโพสต์ ได้ออกมาคัดค้านนะ คัดค้านไม่พอใจนะครับ ที่ว่าประเทศไทยเนี่ยคือประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะทุกคนนะ ประเทศไทยเนี่ยกำลังที่จะผลักดันให้หมอลำเนี่ยมีลำตั้งหวาย ลำภูไทย แล้วก็ลำคอนสวรรค์นะครับ ขึ้นเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของยูเนสโกนะทุกคนฮะไทยเนี่ยจะขึ้นนะขึ้นทะเบียนนะครับทุกคน แต่ว่าเพจใหญ่คนลาวเนี่ยนะครับทุกคน คนลาวบางกลุ่มไม่พอใจครับ คัดค้านนะครับ คัดค้านสาเหตุที่เขาคัดค้านนี่เพราะอะไรนะครับนะเขาคงเขาคิดว่าประเทศไทยเนี่ยเคลมหมอลำของเขา เคลมหมอลำเขานะครับ ขนาดนี้เลยครับทุกคน ก่อนอื่นนะผมต้องบอกเลยว่าทุกคน ผมอยากแนะนำนะครับ ก่อนที่จะมา โพสต์จะมาอะไรเนี่ยทุกคน อ่าอยากให้พี่น้องสปป.ลาวนะครับไปศึกษาประวัติก่อนนะครับแล้วค่อยมา โพสต์ นะ ทีนี้ไม่อยากจะขัดแย้งกับสปป.ลาวเลย ไม่อยากจะขัดแย้งเลยนะครับไปศึกษาประวัติ ของประเทศตัวเองของประเทศไทยอย่างเงี้ยไปศึกษาก่อนนะครับก็บอกอยู่ว่าการศึกษาการเรียนรู้เนี่ย มันสำคัญมันสำคัญเป็นอย่างมาก นะครับก่อนที่จะมาโพสต์ก่อนที่จะมา คอมเมนต์ นะว่า ไทยเนี่ยเคลมหมอลำลาว ไม่ใช่ นะไม่ใช่เลย งงตับแตกนะ ทุกคน ก็มีหลายเรื่อง นะครับมีหลายเรื่องเลยแต่เรื่องนี้มันก็ไม่น่าที่จะเอามาปั่นข่าวหรอกนะ นะ มันก็ไม่น่าที่จะเอามาปั่นข่าวผมบอกเลยว่าทัวร์ลงทัวร์ไทยนี่ลง ไม่ลงไม่ได้ครับหมอลำเนี่ยคนไทยเขารู้กันดีมาตั้งแต่นู่นแล้ว นะ ก่อนที่อ่ะ อีสานเคยเป็นของลาวใช่ไหมอ่ะอีสานเคยเป็นของลาว ลาว ลาวเคยเป็นสยาม นะครับลาวเคยเป็นของสยาม แล้วหมอลำหมอลำก็อยู่ทุกภาคเลยนะครับของภาคอีสานเนี่ยหมอลำอ่ะ อ่ะมีทุกภาคเลยหมอลำนะ ประเทศลาวเนี่ย เกิดได้เพราะฝรั่งเศส ต้องบอกตรงนี้เลย เกิดได้เพราะฝรั่งเศสก่อนที่จะตัดแบ่งดินแดนจากสยามไป ฮะไม่งั้นไม่มีประเทศนะครับไม่มีประเทศลาว นะก็ยังไงก็ฝากคนลาวรุ่นใหม่ ศึกษาประวัติอ่านหนังสือเยอะๆนะครับอ่านหนังสือไปเยอะนะครับเพราะว่า ยัง คนลาวรุ่นใหม่เนี่ยก็ยังถูกสอนให้เกียรติคนไทยอยู่นะครับนะ ก็ บางกลุ่ม ก็ไม่น่าจะเอามาลงแบบนี้นะครับ โอเคทุกคนมา เรามาฟังความรู้สึกของ คนไทย นะหลังจากที่ลาวเนี่ยออกมาคัดค้านแบบนี้ นะครับหาว่าไทยเนี่ยเคลมหมอลำลาว เรามาฟังคอมเมนต์ของโซเชียลชาวไทยกันดูว่าเขามีความรู้สึกยังไง นะครับ คนนี้นะเขาบอกว่าอ่า หมอลำไทยอ่ะก็ก็ของไทยหมอลำลาวก็ของลาวเออ ก็จริงนะครับ หมอลำไทยก็ของไทยหมอลำลาวก็หมอลำลาว นะ คนนี้นะเขาบอกว่า ภาคอีสานของไทยมีประชากรเกือบ ยี่สิบเอ็ด ล้านคน ประชากรประชากรประเทศลาวเนี่ย ทั้งประเทศมีแค่ เจ็ด ล้านคน ใครก๊อปใคร ใครลอกเลียนแบบใครกันแน่ คิดให้ดีๆ ศึกษาประวัติศาสตร์ก่อนที่จะเอามาพูดเอามาคอมเมนต์เอามาโพสต์ นะ คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าหมอลำไทยอีสานเนี่ยมีมานานมากๆแล้ว ตั้งแต่เกิดมานะยังไม่เคยเห็นหมอลำลาวเลย หลังๆลาวทำตัวเหมือนคัมพูเดียแล้วนะ ลาวไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของไทยเนี่ยลาวเคยเป็นเมืองเมืองขึ้นของไทยมาก่อน เป็นร้อยๆปี นะเหมือนเขมร ทั้งลาวและเขมร เลยซึมซับอะไรของไทยไป เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นต้นฉบับ น่าสมเพชมากๆนั่นไงบอกแล้วว่าคนไทยไม่อยากจะขัดแย้งกับสปป.ลาวเรื่องแบบนี้ นะครับ นะ คอมเมนต์ต่อมานะครับทุกคนคนนี้เขาบอกว่า ลาวเคยเป็นส่วนหนึ่งของอีสาน อีสานไม่เคยเป็นของลาว แต่ลาวโชคดีตรงที่พ่อฝรั่งเศสเนี่ยอัปเกรดให้เป็นประเทศว่าด้วยเรื่องราว เรื่องเรื่องของลาวตะกะบ้านๆแบบที่ผมเข้าใจ นะ <laughs> ว่าด้วยวัฒนธรรมร่วมไทยลาวคนลาวมีประชากรกี่คนคนไทยภาคอีสานมีประชาชนมีประชากรกี่คนนะประเทศได้แบ่งแยกกันแล้ววัฒนธรรมเข้มข้นแท้จริงอยู่ฝั่งไทยนะ และไทยก็พัฒนาต่อยอดได้ดีกว่า และในอนาคตก็จะมีรูปแบบแตกต่างกันไปเรื่อยๆยกเว้นทางลาวจะเสพสื่อไทย ทำตามแบบไทยอืม อันนี้จริงครับ อ่ะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเขมรลาวนะครับพากันเสพสื่อ เสพดูวัฒนธรรมเนี่ย ได้มียูทูบเบอร์นะครับไปถ่ายคลิปตามบ้านๆของสปป.ลาวนะครับแล้วเขาก็ได้ถามนะครับบอกว่า อ่า ส่วนมากเนี่ยคนสปป.ลาวเนี่ยเขาดูละครไทย ดูละครไทยดูทีวีไทย นะเสพสื่อไทยทั้งนั้นเลยทุกคน นะเขาไม่ดูของสปป.ลาวเลย เขาเสพสื่อไทยทั้งนั้นเลย นะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้นะเขาบอกว่าอ่า อะไรเนี่ยไอ้พวกลาวแดงเนี่ย มันคุ้มดีคุ้มร้ายจริงๆนะเพี้ยนชิบหายสไตล์หมอลำไทยกับหมอลำสไตล์ลาวเนี่ยมันต่างกัน ลองดูหาดูใน YouTube ก็ได้ว่าหมอลำสไตล์ลาวแท้ๆเนี่ยมันเป็นยังไง ง่วงอะไรเนี่ย ง่วงเหงา หาวนอนมากบอกเลย เออมันเป็นยังไงนะสไตล์หมอลำลาวผมก็ไม่เคยรู้เลยว่า หมอลำลาวมันเป็นยังไงทุกคนจริงนะผมไม่เคยรู้เลยไม่เคยดูเลยนะครับ มา คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้นะเขาบอกว่า เราก็ขอเป็นหมอลำประยุกต์ไป หมอลำประเทศไทยเนี่ย บูมในบูมในไทยคณะหมอลำสามารถทำเงินได้เป็นร้อยล้านบาท คนลาวฝั่งไทยเนี่ยก็มีวัฒนธรรมเดียวกันแต่หมอลำฝั่งไทยพัฒนาไปไกลมากนะครับมากกว่าฝั่งลาวมาก นะถ้าลาวอยากจดร่วมก็ต้องมาคุยกันจะจบด้วยดี นะครับนะจะจบด้วยดีนะครับ จะบอกว่าหมอลำประเทศไทยทุกคนไม่ได้ อันนี้แต่ในประเทศไทยนะครับ นู่นครับหมอลำ ไปถึงต่างแดน ไปถึงต่างแดนเลย ทุกคนจะเห็นว่านักร้องหมอลำทุกคนรับจ้างนออกนอกประเทศนะครับไกลถึงสวิตเซอร์แลนด์ก็มี โอ้โหฮอลแลนด์ก็มีอังกฤษสารพัดเลยนะครับไปไกลแล้วนะครับหมอลำไทยนะ นะมันไปไกลแล้ว นะครับ คิดดีๆนะครับลองอ่าศึกษาประวัติดูก่อนนะครับนะว่าใครเคลมใคร นะอย่าได้ขัดแย้งกันเลยไม่อยากจะขัดแย้งกับสปป.ลาวหรอกนะครับ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาว่า สปป.ลาวเนี่ย คิดให้ดีๆก่อนคอมเมนต์ไปศึกษาประวัติศาสตร์ให้ชัดเจนที่สุดว่าประเทศตัวเองเนี่ยเคยเป็นของสยามมาก่อน นะจนฝรั่งมาบีบบังคับกษัตริย์ไทยจึงต้องยอมเสียดินแดนส่วนนั้นไปคนไทยเนี่ยไม่อยากจะขัดแย้งกับสปป.ลาวใครปั่นข่าวเอง ระวังให้ดีๆ นะ คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ประเทศไทยนี่สวยจริงๆมีแต่ประเทศเพื่อนบ้านแย่ๆทั้งนั้นนั่น ฮะ นะ มันก็เกิด คอมเมนต์บางส่วนขึ้นมา บางคนก็รับได้รับไม่ได้ก็ อยู่ที่นะครับอยู่ที่ความคิด นะครับทุกคน คิดได้ไงเนี่ย มาคัดค้านหมอลำไทย หมอลำลาวยังไม่รู้หมอลำลาวเป็นยังไงวะ หมอลำลาวเป็นยังไงนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้นะครับบอกว่า จดร่วมกันก็ได้ก็ดีไม่ได้ว่านะไม่ได้ว่า คนนี้เขาบอกว่าเขาก็ให้คัดค้านได้นะถ้ามีหลักฐาน ก็ไปยื่นคัดค้านเลยจริงครับ ถ้ามีหลักฐานก็ไปคัดค้านเลยอันนี้ใช่นะครับสองประเทศที่ไม่ต้องช่วยอะไรแล้วกับสองชาตินี้เกิดมาก็รู้ว่ามีหมอลำที่ภาคอีสานมันก็ถือเป็นวัฒนธรรมร่วม ยื่นจดเป็นวัฒนธรรมร่วมก็ไม่ขัดนะ แต่ถ้ามันเรื่องมากนักจะทะเลาะกันแบบเขมรก็ไม่ขัดนะ ในเมื่อเป็นเพื่อนกันไม่ได้ก็เอาหลักฐานมาฟาดกันไปเลย นะ คนนี้บอกว่าไงล่ะ พวกโลกสวย อ่ะ สปป.ลาวเป็นเพื่อนบ้านเป็นมิตรบ้านที่ดีเป็นยังไงล่ะ อย่างนี้หาว่าเราไปเคลมเขาแล้ว สุดจัดนะครับความคิดต่อมาคนนี้เขาบอกว่าก็ประเทศไทยเนี่ยและประเทศลาวเคยเป็นประเทศเดียวกัน มาก่อนไงแค่ภาษายังใกล้เคียงกันเลยวัฒนธรรมมันก็ต้องคล้ายๆกันอยู่แล้ว นะประเทศไทยเนี่ยมีส้มตำประเทศลาวก็มีส้มตำ นะ มันก็แยกกันไม่ได้ ทำไมเราไม่รวมเป็นประเทศเดียวกันไปเลยให้มันจบจบ อยากมา รวมกับประเทศไทยหรือเปล่า สนใจมารวมกับประเทศไทยไหม นะครับ มารวมกับประเทศไทยเนี่ย ศึกษาประวัติให้ดีๆก่อน นะครับ นะ คอมเมนต์ต่อมานะคนนี้เขาบอกว่า เราก็ขอขึ้นได้นี่ครับ เป็นหมอลำลาว นะมาโวยวายทำไม ไทยก็ขึ้นหมอลำไทยลาวก็ขึ้นหมอลำลาวแค่นี้จะมาดราม่าอะไรอีก ที่ถูกต้อง ก็ไปขึ้นดิ มรดก ขึ้นทะเบียนเป็นหมอลำลาวไปเลย นะครับเป็นหมอลำลาวไปเลย เหมือนกับเขมรไง พยายามจะดึงกุนขแมไปนะ พยายามจะดึงกุนขแมไปก๊อปมวยไทยไปแบบนั้นอ่ะ อ่ะทุกคนลองคิดดูสิ เฮ้ย สุดยอดจริงๆเนาะ ความคิดต่อมานะครับคนนี้ นะ คนนี้เขาบอกว่าถ้าฉลาดก็รีบมาเจรจาขอจดร่วมกับไทย หมอลำพินแคน มีการเปิดสอนระดับมหาวิทยาลัยในไทยมานานแล้ว เยอะมากครับทุกคน สอนดนตรีไทยนะ เยอะมากตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าข้างบ้านไทยเนี่ยแทบทุกตัวเลยนะ อิจฉาริษยาไทยทั้งนั้น ทุกประเทศมันเอาลัทธิปีศาจมาล้างสมองจนผู้นำรวยล้นฟ้า แต่ประชาชนแต่ประชาชนเนี่ยยากจน ต้องข้ามแดนมา อาศัยหากินที่ฝั่งไทยทั้งนั้นแต่ความอิจฉา มันอยู่เหนือสามัญสำนึก อ่ะจ้องคิดแต่จะเนรคุณประเทศของพวกมันถึงไม่พัฒนา สักทีไงล่ะถึงมีแต่มนุษย์ถ้ำ พวกโง่ <laughs> ไม่ ไม่อยากจะอ่านเลยนะครับนะ มนุษย์ถ้ำนั่นนะครับทุกคนพวกไอ้ อะไรนะ ลาวแดงทั้งนั้นพวกนี้สอนให้ คนลาวรุ่นใหม่เกลียดคนไทยนะครับคอมเมนต์ต่อมาคนนี้เขาบอกว่า ของลาวถ้ามีหลักฐานก็จด ของส่วนลาวไปสิส่วนของไทยก็ ส่วนของไทยสไตล์ใครสไตล์มัน จะมาว่ากันทำไม อ่ะส่วนของลาวเอกลักษณ์เป็นแบบไหนก็ขอขึ้นจดทะเบียนตามแบบฉบับของลาวไปเลย ของไทยเอกลักษณ์เป็นแบบไหน ก็จดทะเบียนแบบไทยไปก็ไม่เห็นจะต้องมา ว่ากันเลยไทยอนุรักษ์ประเพณีสืบสานต่อยอดมาตลอดมายาวนานแล้ว นะ งงงงจริงๆถ้าลาวมีหมอลำก็เผยแพร่หมอลำลาวให้โลกรู้ไปเลย แค่นั้นทุกวันนี้คนลาวเนี่ย ยังข้ามมาดูหมอลำไทยอยู่เลย จริงๆยังข้ามมาดูหมอลำไทยอยู่เลยเพราะหมอลำไทยเนี่ยมัน มันดีครับมันดีมันดัง นะเห็นไหมล่ะก้องห้วยไร่ ไปคอนเสิร์ตที่สปป.ลาวโอ้โหคนลาวเนี่ยเต็มไปหมดเลย นี่นะครับทุกคน มันคนละเกรดกันนะหมอลำไทยกับหมอลำลาวนะครับยังไงก็ศึกษาประวัติศาสตร์ก่อนนะครับทุกคนโอเคครับเป็นไงบ้างเรื่องราวอย่างเงี้ย ไม่น่าจะเอามาดราม่านะครับ นะ เอามาชี้แจงให้สปป.ลาว ได้ฟังกันนะไปศึกษาประวัติศาสตร์ก่อนที่จะมาคัดค้านหรือมาคอมเมนต์นะครับถ้าจะจดทะเบียนร่วมก็ลองไปคุยเอานะจะได้ไม่ต้องมาอะไรแบบนี้นะครับโอเคครับเป็นไงบ้างถ้าได้ฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์กันดูนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ต้องไปดูหมอลำลาวแล้วแหละ เป็นยังไงมันเหมือนหมอลำไทยหรือเปล่า ไปครับ